ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทักษิณได้ติดคุกจริงๆหรือเปล่าคุณจะเปลี่ยนที่คุมขังจากที่หนึ่งจะไปอยู่โรงพยาบาลที่ไหนก็ตามจะต้องขออนุญาตศาล
ครับ
หลายคนก็คิดว่าวันนี้น่าจะน่าจะจบ
ถ้าผมเป็นศาลแล้วผมต้องการจะมีคำวินิจฉัยให้ทุกฝ่ายยอมรับ ผมจะต้องฟังความให้รอบด้านจริงๆก่อน
ถ้าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่โดนข้อหาแบบนี้หรือเป็นนายเจิมศักดิ์จะได้รับการพิจารณาขนาดนี้ไหม
คือนายเจิมศักดิ์เนี่ยเขาคงไม่พิเรนขนาดไปป่วยแล้วไปนอนชั้นสิบสี่หรอกอาจารย์
แพทย์เวรวันนั้นที่ได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลผมเนี่ยรู้แล้วว่าชื่ออะไร
อ๋อเหรอ
คนนี้น่าจะโดนแพทยสภาสอบต่อในเรื่องจริยธรรมแพทย์
แพทยสภาจะสอบต่อเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
แน่นอน แต่ในเมื่อศาลจะเรียกตัวเล็กตัวน้อยอะไรต่ออะไร
อืม
ก็เรียกไอ้ตัวตัวใหญ่ซะเลยสิว่าคุณสมศักดิ์ว่ายังไง
คุณวิษณุเครืองามควรจะเป็นหนึ่งในคนที่ศาลเรียกมาแล้วก็ ถามด้วย ใครบางคนขวัญสยองศุกร์สิบสามศาลฎีกาท่านก็ คือ สอบนะครับแล้วก็มีนัดที่จะสอบปากคำอีก อีกยี่สิบปาก
ศาลฎีกานัดพร้อม
นัดพร้อม
แปลว่านัดทุกฝ่าย
มา
ที่กำหนดว่าจะต้องมาพร้อมกัน
พร้อมกัน ครับ
คนก็บอกว่าทักษิณจะไปนัดพร้อมกับคนอื่นหรือเปล่าจะไปพร้อมหน้าคนอื่นไหม
ไม่ไป
ซึ่งไม่ไป
ครับ
ไม่ไปแล้วเนี่ยมีลูกเล่นจะเอาหลักฐานทั้งหลายเนี่ยที่ศาลขอความเห็นขอหลักฐานหรือขออะไรก็แล้วแต่บอกทำไม่ทันขอศาลยื่นออกไป
ครับ
ศาลให้ยื่นได้สิบวันก็คือจะไปวันที่ยี่สิบสาม
ศาล คือวันนี้มาพร้อมกันทุกฝ่ายใช่ไหมครับปกติ
เว้นทักษิณ
เว้นทักษิณเวลา
เอาทนายมาแทน
แต่เมื่อทนายมาแทนแล้วเนี่ยศาลท่านก็ เมื่อทุกฝ่ายพร้อมเหมือนคดีอาญาทั่วไปเวลาอาจารย์ไปเข้าคดีอาญาเนี่ยก็จะมีนัดพร้อมแล้วก็แต่ละฝ่ายจะมีพยานสืบพยานกี่ปาก
ผมเองเข้าใจว่าวันนี้เมื่อความปรากฏต่อศาลและมันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
เพราะ ข้อเท็จจริงมันชัดอยู่แล้วว่าทักษิณเนี่ย เข้าเข้าไปถึงที่คุก แต่ไม่ได้เข้าคุก
อืม
แล้วก็บอกป่วยกระทันหันข้ามโรงพยาบาล ราชทัณฑ์
ครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
แทนที่จะไปห้อง ฉุกเฉินแทนที่จะไปห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู
ครับ
ดันไปอยู่นู่นเลยห้องพิเศษ วี ไอ พี กล้องวงจรปิดเสียอะไรต่ออะไรไม่มีเจ้าหน้าที่ตัว คนมันก็มองว่าเออแบบนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้เข้าคุกประเด็นมันอยู่ที่ว่าทักษิณได้ติดคุกจริงๆหรือเปล่าหรือว่าหนีคุกโดยการไปอ้างที่โรงพยาบาลความปรากฏและหลักฐานมันก็ชัดศาลก็ดูข้อกฎหมายซึ่งศาลเก่งที่สุดอยู่แล้วในการดูข้อกฎหมายในเมื่อกฎหมายเขาบอกว่า
ครับ ใช่ ครับ อืม
คุณจะเปลี่ยนที่คุมขังจากที่หนึ่งจะไปอยู่โรงพยาบาลที่ไหนก็ตาม จะต้องขออนุญาตศาล
ครับ
นั่นคือประเด็นถูกไหมแต่เมื่อไม่ได้ขออนุญาตศาลศาลก็บอกว่าไหนเสมียนศาลไปดูที่หลักฐานออกมาว่าได้ขออนุญาตหรือเปล่า
ครับ ครับ
ไม่ปรากฏว่าขออนุญาต
ฮะ
มันก็ค่อนข้างจะชัดแล้วนี่
เพื่ออาจารย์จะหมายความว่าจริงวันนี้ศาลท่านควรจะอ่านคำวินิจฉัยไปได้เลย โดยไม่ต้องไปสืบอีก ยี่สิบ ปาก
เออก็หลายคนก็หลายคนก็คิดว่าวันนี้น่าจะน่าจะจบ
ใช่ไหมอาจารย์ ผมก็คิดอย่างนั้นนะอาจารย์ แต่เพียงแต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยผมก็มองว่าถ้าผมเป็นศาลแล้วผมต้องการจะมีคำวินิจฉัยให้ทุกฝ่ายยอมรับเนี่ย
อ้าว
ผมจะต้องฟังความให้รอบด้านจริงๆก่อนเพื่อไม่ให้มีช่องโหว่ช่องว่างให้ใครเนี่ยเข้ามาสอดแทรกแล้วก็ลบหลู่ละเมิดอำนาจศาลได้เลย ทุกอย่างมันยังไม่ครบ เพราะตัวคุณทักษิณซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเนี่ย
ขอยืดเวลา
ขอยืดเวลาเพราะมันก็ไม่ครบละหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะอ่านคำวินิจฉัยวันนี้เลย แน่นอนว่าทั้งผมและทั้งอาจารย์เนี่ยเราเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริงหรอก เพราะมันกระบวนการต่างๆคุณทักษิณก็ไม่ได้ไปจำคุกจริงๆ ไม่ได้สูญเสียอิสรภาพจริงๆ ในชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ แต่นั่นคือสิ่งที่เราและคนในสังคมส่วนใหญ่คิด แต่ในกระบวนการของศาลเนี่ยท่านก็ต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบนะครับอย่างน้อยๆอันที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยคุณทักษิณจะยืดขอเลื่อนอีกหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าศาลท่านก็คงไม่ใจดีให้เลื่อนไปจาก ยี่สิบสาม
แล้วศาลท่านไม่รู้เลยว่าทักษิณเคยให้สัมภาษณ์นักข่าวคุณยังวอรี่แทนผมคุณวอรี่มากกับผมจำได้ไหม
มิถุนายน อืม ครับ
เรื่องนี้เป็นธรรมดาส่วนวันที่สิบสามคือวันที่สิบสองผมจะตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปเองพอทักษิณขอยืดเวลาส่งเอกสาร
ฮะ
ศาลแม่ท่านไม่รู้เหรอว่าโอ้ไอ้ไอ้หมอนี่นี่มัน มันกลับไปกลับมาตลอดเวลา
ศาลท่านก็น่าจะทราบแหละครับ แต่ว่าศาลท่านเนี่ยผมก็เชื่อว่าศาลท่านก็ต้องอ่ะให้เวลาเมื่อคุณอยากจะยืดก็ให้คุณยืดไป
โอ้ใจดีมาก
ใจดีศาลใจดีแล้วศาลเนี่ยท่านสั่งที่ที่น่าสนใจนะอาจารย์ท่านนัดสามนัดต่อ นัดแรกวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เรื่องนี้โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณทักษิณเลย
เออ
เพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้ย่างขาเข้าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แม้สักก้าวเดียว คือตรงจากคุก ไม่ใช่ตรงจากคุกด้วยแต่อาจจะตรงจากห้องรับรองที่คุกไปโรงพยาบาลตำรวจเลย
แล้วคุณเข้าใจว่ายังไงทำไมศาลจึงจะไปสอบเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
คือถ้าไปผมเป็นศาลเนี่ยผมก็ต้องไปถามโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนว่าถามแพทย์พยาบาลเราก็เจ้าหน้าที่เลยที่ศาลเรียกเพียบเลยนะไม่ใช่เรียกแค่แพทย์นะไม่ใช่เรียกแค่ผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยเรียกแพทย์พยาบาลเพื่อจะถามไงว่า
นั่นดิ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมีศักยภาพมีปัญญาพอจะรักษาคนอาการเหล่านี้ไหม แล้วศาลท่านเป็นระบบไต่สวนท่านก็อาจจะเอาแฟ้มเวชระเบียนที่ได้มาจากโรงพยาบาลตำรวจโยนให้ดูอ่ะคุณดูซิว่า คุณสามารถที่จะรักษาอาการเหล่านี้ได้ไหม
ผมว่าคุณเดาศาลท่านผิดผมเองก็ไม่รู้ทำไมศาลจึงเรียก
อืม
เพราะว่าถ้าคุณจะเอาเวชเบียนซึ่ง จริงๆแล้วก็เขาก็ยังไม่ให้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้
อ่ะ แต่ถ้าศาลท่านรู้ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีแผนกมีหมอเฉพาะทางเพียงพอที่ไม่จำเป็นต้องส่งคุณทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจ
ก็เอาผู้อำนวยการมาก็พอจบแล้ว
ผู้อำนวยการมันก็เตรียมได้อาจารย์
ผมผมเนี่ยผมไม่เข้าใจนะผมได้ยินจากคุณผมก็ตกใจไปเอาพนักงานเอาเจ้าหน้าที่มา
อืม ก็เอาตัวเล็กตัวน้อยมา
เขาก็ตอบว่าเขาก็ไม่เคยเห็นทักษิณมาเพราะว่าข้อเท็จจริงก็ไม่ได้มาคุณก็รู้ว่าทักษิณ
ใช
พอทำท่าจะเข้าคุกไม่เข้าคุกก็เพ่นไปชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
่ แต่เขาก็ต้องถามอะโรงพยาบาลราชทัณฑ์มี แผนกที่ดูแลเรื่องกระดูกคอเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหรือเปล่าเอาโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ก็ถามผู้อำนวยการก็พอ
สมมติเราตั้งข้อสงสัย
ให้การนั้นเป็นเท็จ
ให้การแบบ เพื่อเป็นประโยชน์กับจำเลยอย่างเงี้ย สู้ไปถามพวกเจ้าหน้าที่ อื่นๆแพทย์อื่นๆซะ
ผมยังฟังพูดตรงๆผมยังไม่ไม่ convince ในความเห็นของคุณนะแต่ศาลท่านอาจจะมีความเห็นอย่างอื่น
อ่าอ่า อืม
ผมมีประเด็นเดียว
ครับ
แพทย์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ที่พยาบาลเขาโทรศัพท์ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
แล้วบอกทักษิณมันบอกว่ามันแน่นหน้าอกมันอะไรต่ออะไร แพทย์คนนี้เป็นคนที่บอกว่าให้ส่งโรงพยาบาล ตำรวจ
อืม
แล้วใบส่งตัวที่ไหนก็เอาใบส่งตัว เอาใบที่มีผู้แพทย์ผู้หญิง
ออกก่อนบ่าย ครับ
ที่ตรวจร่างกายทั่วไปในตอนแรก
ครับ
เพราะตรวจร่างกายตอนแรกแน่นอนคนเข้าเข้าไปถึงเรือนจำใหม่ๆยังไม่ทันเข้าคุกหรอก ความดันโลหิตก็สูง
ครับ
ออกซิเจนในมือก็เก้าสิบสี่ผมแอบรู้มานะว่าเก้าสิบสี่
ครับ
ซึ่งมันต่ำกว่าเก้าสิบห้าเขาก็เลยเขียนไว้คนที่โดนลงโทษให้
ครับ ตักเตือน
ตักเตือน
ครับ
แพทย์ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเขียนไว้ว่าถ้ามันมีปัญหาก็ให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปปรึกษา
ครับ
แต่เจ้าแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
ดันบอกว่าส่งไปชั้นส่งไป
โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจแล้วเอาใบส่งตัวที่ไหนก็เอาใบที่หมอผู้หญิงคนนั้นเขียนสิ
ครับ
นั่นแหละครับทำให้หมอผู้หญิงคนนั้นซวยไปด้วย
ก็เนี่ยคือสาเหตุที่วันที่สี่กรกฎาคมศาลต้องเรียกโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาถามไงว่า คุณรักษาอาการเหล่านี้ได้ไหมอ่ะถ้าคุณรักษาได้มันก็จะได้เป็นปรากฏหลักฐานมัดตัวมากขึ้นว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ส่งราชทัณฑ์ทำไมส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
คือ อย่างที่ผมบอกก็ถามผู้อำนวยการ
อ่ะ
ถ้าผู้อำนวยการโกหกก็คุกเพราะว่าถือว่าหมิ่นศาลถ้าจะถามต่อไปก็จะดี
ครับ ครับ
ว่าแล้วแพทย์เวรวันนั้นที่ได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลชื่ออะไร
ครับ
ผมเนี่ยรู้แล้วว่าชื่ออะไร
อ๋อเหรออาจารย์แพทย์ผู้หญิงที่ตรวจออกเวรไปแล้วเขาก็โทรไปหาแพทย์เวรถูกไหม
อืม
แล้วแพทย์เวรกรรมคนนี้ไปอ้างอิงถึงใบแพทย์ที่เขียนไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเป็นอาการอย่างนี้ให้ให้
อืม นั่นแหละคนนี้น่าจะโดนแพทยสภา สอบต่อในเรื่องจริยธรรมแพทย์
แพทยสภาจะสอบต่อเพิ่มอีกแล้วนะ
แน่นอน
อืมสามสี่รายนี้แล้วนะยังไม่จบนะครับ
ไม่ใช่จบแล้วเพราะว่า ก็คนที่ละเมิดจริยธรรมหรือเปล่าล่ะถูกต้องไหม
ครับ อืม ครับ
แทนที่จะดูบอกส่งไปเลยและเหตุใดจึงส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ครับ
ทำไมที่ไม่รับเข้าไว้เห็นไหม
ครับ
เออถ้างั้นเอาละศาลพอมีเหตุผลถ้าจะไปในมุมนี้นะอ้าว
อืม อ่ะ ครับถัดมาศาลท่านก็นัดเร็วนะอาจารย์แปดกรกฎาคมนัดกลุ่มพัสดี กลุ่มเจ้าหน้าที่เวร ผู้ควบคุมรับผิดชอบความเรียบร้อยของเรือนจำ
อืม
ซึ่งแทนที่จะเรียกแค่ผบ.เรือนจำมาคนเดียวหรือหรือกรมราชทัณฑ์มาคนเดียวมาถามเนี่ยท่านเรียกคนเล็กคนน้อยมาด้วย เข้าใจอันนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวของผมนะว่า ก็คือเพื่อจะสอบถามว่าคุณทักษิณเข้ามาแล้วเนี่ยพัสดีได้มีการ ถ่ายรูปทำบัตร นักโทษ มีการก้าวเข้าห้องขังหรือยังมีการทำอะไรหรือยังคือดูซิว่าได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลแล้วหรือเปล่า เพราะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่มัดคำพิพากษาให้คุณทักษิณเนี่ยดิ้นไม่หลุดว่ายังไม่ได้เข้า
ประเด็นนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์
วันในวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยนะครับ
เออผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ที่เอาเจ้าหน้าที่ระดับเล็กๆมา
อืม
เพราะอะไร หนึ่ง คุณทักษิณเข้าไปที่เรือนจำได้เข้าไปสู่ประตูที่เข้าคุก
ครับ ครับ
เป็นคนถูกจำคุกแล้วหรือยัง
อ่า
นี่คือประเด็นทางกฎหมาย
ครับ ครับ
เป็นผู้ จำคุก
ครับ
แล้วหรือยังหรือยังไม่ได้เข้าคุก
ได้ใส่ชุดนักโทษหรือเปล่า
เพราะ ได้ใส่ชุดนักโทษหรือเปล่าได้ถ่ายรูปถอดเสื้อตัดโกนโกนผมก็ไม่ได้โกนก้นเขาเรียกอะไร
กล้อนผม
ก้อนผมแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
คือถือว่าตกเป็นนักโทษแล้วหรือยัง
อืมใช่เนี่ยน่าสนใจมาก
ถ้ายัง
ครับ
โอ้ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมึงทำอะไรกันเว้ย
ครับ
กรมราชทัณฑ์หรือ หรืออะไรล่ะเรือนจำนี้ อยู่ดีๆก็ส่งทักษิณที่บอกโอ้ยเจ็บหน้าอก ส่งไปเลยแล้วแทนที่จะไป
ครับ
อยู่ห้อง Emergency ไปอยู่ ไอ ซี ยู ไปเลย อย่างนี้รูปการมันชัด
คือวันที่สิบห้าวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยเมื่อสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็จะชัดแล้วที่เราสงสัยว่าตกลงคุณทักษิณได้เข้าคุกหรือยังหรือวันนั้นเนี่ยเพียงแค่ไปนั่งในห้องรับรองของผบ.เรือนจำเท่านั้น แล้วพอถึงเวลาเที่ยงคืนก็ออกจากห้องรับรองไปที่ โรงพยาบาลตำรวจเลย
แต่ผมมานั่งคิดอีกทีหนึ่งศาลก็น่าจะรู้ใช่ไหมแม้จะเข้าคุกแล้ว
อืม
แม้จะก้อนผมแล้ว
ครับ
แม้จะถ่ายรูปแล้ว
ครับ
นะเป็นผู้จำคุกเรียบร้อย
ครับ ครับ
จะไปอ้างตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ว่าเป็นอำนาจของราชทัณฑ์จะเอาไปอยู่ที่ไหนก็ได้
อ่า
มันไม่ได้เพราะว่าทางกฎหมายแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องมาขออนุญาตศาลในการที่จะเปลี่ยนสถานที่คุมขังหรือเปลี่ยนไปรักษา
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ ครับ
แล้วมันไม่ได้ขอเพราะฉะนั้นประเด็นนี้
ครับ
คุณว่าจะรู้ไปทำไม
หากสมมุติว่าไม่ได้มีการถ่ายรูปทำบัตรนักโทษไม่ได้มีการกล้อนผมไม่ได้มีการเดินเข้าเรือนจำเลยเนี่ย มันยิ่งเป็นการมัดเข้าไปอีกไงอาจารย์เพราะว่าตามหลัก ของไทยเนี่ยก็คือว่าถ้ามันมีข้อสงสัยแม้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านก็ต้องการจะมัดทุกอย่างให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
คุณคิดว่าถ้าเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่โดนข้อหาแบบนี้ หรือเป็นนายเจิมศักดิ์เนี่ย จะได้รับการพิจารณาขนาดนี้ไหม
คือนายเจิมศักดิ์เนี่ยเขาคงไม่พิเรนขนาดไปป่วยแล้วไปนอนชั้นสิบสี่หรอกอาจารย์ขนาดนายเสือดำอ่ะยังยอมติดคุกเลยนั้นป่วยจริงๆด้วยนะ
หมายถึงหมายถึง
คุณเปรมชัยอ่ะครับ
คุณเปรมชัย
ยังยอมติดคุกเลยนั้นเขาคนทั้งประเทศก็ทราบว่าเขาป่วยจริง
โอ้ศาลปราณีมากเลยพยายามจะดูรายละเอียดมาก
ใช่ใช่ใช่ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวอาจารย์ศาลนะท่านต้องรอบคอบเราต้องทำให้ทุกฝ่ายเห็นว่าท่านรอบคอบทีนี้พอวันที่สิบห้ากรกฎาคม
อ่ะสิบห้าว่าไง
สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยท่านจะสืบพยานปากในกลุ่มของกลุ่มผู้บริหารราชทัณฑ์
ทำไมเอาตัวเล็กมาก่อนตัวใหญ่มาทีหลัง
ใช่ ถ้าพูดไม่ตรงกันมันก็
จะได้รู้
ใช่แล้วตัวเล็กตัวน้อยหรือตัวเล็กตัวใหญ่อะไรก็ตามเนี่ยลองโกหกต่อศาลแล้วศาลจับได้สิอาจารย์อะไรจะเกิดขึ้น
คุณไว้ใจไหมว่าคนพวกนี้จะไม่โกหก
แล้วถ้าโกหกแล้วเรียกมาตั้งยี่สิบปากเนี่ยมันขัดกันปุ๊บเนี่ย มันคือ ให้การเท็จต่อศาลหมิ่นอำนาจศาลติดคุกนะอาจารย์
แต่ถ้าให้การต่างกัน
อืม
ศาลก็บอกว่าก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันไหนถูกเพราะมัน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 ขัดกันเฉยๆแล้วคุณจะว่าไง
ศาลเป็นศาลแบบไต่สวนไม่ใช่ศาลกล่าวหาถ้าศาลศาลระบบกล่าวหาแบบทั่วไปเนี่ย <coughs> ศาลท่านก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลยถ้ามันมีข้อสงสัย ต่างกันแต่อันนี้เนี่ย ถ้ามันต่างกันเนี่ยศาลก็ต้องเรียกปากเพิ่ม จนกว่าจะได้ข้อสรุปว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตาคนนี้มันโกหก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะกล้าโกหกอาจารย์เพราะศาลท่านเป็นระบบไต่สวน
<laughs> คุณ คุณเนี่ยไว้ใจคนไทยเยอะไปหน่อยว่าใครจะกล้าโกหก
แต่ผมก็เชื่อว่าตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็กลัวอำนาจศาลกลัวติดคุกนะอาจารย์
คุณคนตัวใหญ่เนี่ยยังยังกล้าโกหกเลยอย่างทักษิณคุณว่าโกหกไหม เข้าเรือนจำไป
ครับ
วันที่ยี่สิบสองใช่ไหม
ครับ
เข้าไปถึงว่ายี่สิบสองไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่
อ่า ครับ
อันนี้ก็แปลกๆแล้วอันนี้โกหกหรือไม่
ครับ
พอเข้าไปอยู่ชั้นสิบสี่ได้ ไม่กี่วัน ทำหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
อ้างว่าบัดนี้สำนึกผิดแล้วที่เคยทุจริตคอร์รัปชันที่เคยเบียดบังเงินหลวงนู่นนี่นั่น บัดนี้สำนึกผิดแล้วตั้งใจจะเป็นคนด
คีรับ
แล้วก็จะปฏิบัติเป็นคนดีเพื่อบ้านเมืองต่อไปถามว่าโกหกไหมผมถามคุณตรงๆเนี่ยโกหกไหม
โกหกแล้วก็เป็นการกราบบังคมทูลเท็จด้วย
อ้าว เห็นไหมแล้วคุณจะบอกว่า
ก็คุณทักษิณอาจารย์เราเป็นคนที่เราไม่เคยไว้ใจอยู่แล้วแต่ว่า
แต่ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยมันก็บอกว่านี่ขนาด ทักษิณ ที่มันเป็นพ่อนายกที่มันเคยเป็นอดีตนายกมันยังโกหกได้ฉันก็โกหกได้จะว่าไง
อืม ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องมองว่านี่ขนาดพ่อนายกนะ ศาลท่านยังไต่สวนจะเอากลับมาเข้าคุกใหม่ที่สำคัญคือให้ปากคำก่อนตัวใหญ่อีก แล้วเกิดศาลจับได้ว่าโกหกขึ้นมาเนี่ย ก็ติดคุกจากคนคุมคุกกลายเป็นนักโทษอยู่ในคุก
อ้าว โอเค วันนี้จะซักกุดอ่ะแล้วถ้าเกิดไอ้ตัวใหญ่มันเตรียมกับไอ้ตัวเล็กบอกเฮ้ยเราไปแนวนี้เลยนะเว้ยไอ้ตัวเล็กมึงมึงมึงว่าไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวกูไปกูก็จะพูดของกูอย่างนี้ให้มันสอดคล้องกับไอ้ตัวเล็กทั้งหลายคุณจะว่าไง
อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่องค์คณะ ศาลละเพราะว่าถ้าผมเป็นองค์คณะศาลนะผมก็ต้องไต่สวนเรียกสอบถามให้แบบให้มั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าเหมือนเวลาอาจารย์สอบวิชานิพนธ์นักเรียนอาจารย์ก็ต้องแบบ ดูซิว่ามันเป็นความรู้จริงไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม เอ่อแต่อาจารย์ตั้งสมมติฐานไว้ยังไงแล้วเขาตอบมาเขาสามารถที่จะล้มสมมติฐานอาจารย์ได้หรือเปล่า
เพื่อความรู้นะ
ครับ
ถ้าคุณเป็นศาลแต่คุณเรียกตัวใหญ่มาก่อน
อืม
แล้วก็ถามตัวใหญ่ว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงเท่าที่คุณรู้
ถ้าทำอย่างนั้นตัวเล็กมันก็ตามตัวใหญ่หมดสิอาจารย์
ก็ตัวตัวเล็กไม่รู้ง่ะนี่มันนี่มันพูดในศาล
อุ้ยตัวเล็กรู้พอพอพอถามตัวใหญ่เสร็จปุ๊บตัวใหญ่ก็ไปบอกตัวเล็กแล้วอาจารย์ว่าเฮ้ยวันนี้เขา เขาถามผมอย่างนี้นะผมผมก็ตอบไปอย่างนี้นะ
ไม่ถ้าผมเป็นศาลผมจะไม่บอกว่าต่อไปจะเรียกตัวเล็ก เพราะเขานึกไม่ถึงว่าผมจะเรียกตัวเล็ก
อ๋อ อันนี้ศาลท่านเรียกรวดเดียวเลย
ก็นั่นนะสิศาลไปเปิดเผยด้วย ถ้าผมเป็นศาล
ครับ
ผมอาจจะบอกว่าผมเอาตัวใหญ่มา
อืม
และพอมาเสร็จปั๊บผมบอกว่าโอเคการไต่สวนยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนความขอสัปดาห์ถัดไปไปเอาคนนี้มา
ครับ ครับ
อย่างนี้ไม่ไม่เจ๋งกว่าเหรอ
มันเจ๋งกว่าอาจารย์แต่ว่าผมก็มั่นใจนะอาจารย์เคยเห็นทนายความเก่งๆเวลาซักพยานไหมอาจารย์เขาจะซักกลับไปกลับมาจนจับได้ว่าพยานโกหกหรือเปล่า ศาลท่านน่ะเก่งกว่าทนายอีก เพราะอย่างน้อยศาลท่านเนี่ยก็มีความรู้ไม่น้อยกว่าทนายแล้วเห็นการทำงานของทนายมาเยอะศาลท่านเป็นคนซักเองนะอาจารย์ศาลแบบนี้
เอาละเอาเอาละผมซักคุณเพื่อให้เข้าใจแบบซักย้อนไปย้อนมาหลายทีเพื่อให้เข้าใจว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันที่สี่
ครับ ครับ
แปดและสิบห้ากรกฎาคม
ครับปกติเองเวลาอาจารย์ไปศาลคดีที่เร่งๆเนี่ยก็จะนัดสืบพยานสัปดาห์ละนัดแต่อันเนี้ยท่านนัด สามนัดภายในสองสัปดาห์เลย
บางคนสังเกตว่าไง
คดีนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นคดีอาญาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกอย่างต้องกระชับรวดเร็วผมมองว่าสิบห้ากรกฎาคมศาลท่านจะมีข้อมูลทุกอย่างครบเพียงพอพอไต่สวนเสร็จท่านก็จะบอกว่านัดทุกฝ่ายมาฟัง คำวินิจฉัยหนึ่งสิงหาคมก็ได้ในประเด็นของศาลเนี่ยทุกอย่างน่าจะจบภายในกรกฎาคม
เออแต่สงสัยอันหนึ่ง ทำไมศาลไม่เรียกคุณสมศักดิ์ในเมื่อจะไต่สวนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไต่สวนอะไรทั้งหลาย
อืม
สมศักดิ์เทพสุทินเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ใช่
และมีข้อกล่าวหาโดยสังคมมากมายว่าเป็นคนไปเตรียมการเพื่อที่จะเอาทักษิณไม่ต้องติดคุก
ครับ
นี่เป็นคำกล่าวหานะ
ครับ
แล้วไปออกกฎเกณฑ์ไปออกไปออกกฎไปออกกฎกระทรวงไปออกระเบียบเพื่อรองรับหมดเลยในเรื่องนี้
อืม ครับ
แล้วก็มีคนบอกว่าพอเห็นไหมพอทักษิณจะมาคุณสมศักดิ์ก็ลาออก
ลาออกจากรัฐมนตรียุติธรรม แล้ว
เออคุณ
แล้วก็คุณอาจารย์
วิษณุเครืองาม
วิษณุก็ไปรักษาการ
เออแล้ววันนั้นวิษณุก็ยังยังไปที่ที่เรือนจำวันที่ทักษิณเข้าเรือนจำ
ซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณวิษณุไปโดยคำสั่งของพลเอกประยุทธ์
เออ
ให้ไป แล้วสิ่งที่อาจารย์วิษณุทำวันนั้น นี่คือความเชื่อส่วนตัวของผมนะ ก็คือการร่างคำขอพระราชทานอภัยโทษ
แล้ว
ให้กับทักษิณ
ทำไมศาลไม่ด้วยความเคารพนะทำไมศาลไม่เรียกสมศักดิ์มาว่าคุณไปเตรียมการอย่างนั้นและที่ตอนหลังนี่คุณมาอยู่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ ทำไมอันนี้อาจารย์มาถามทั้งที่ก่อนนี้อาจารย์บอกศาลไม่ว่าอันนี้อาจารย์ศาลท่านไม่ต้องเรียกหรอกประชาชนทั้งประเทศก็เห็นไปถึงลิ้นไก่คุณสมศักดิ์แล้ว
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็เห็นกันหมดแล้วล่ะทั้งหมดนี่ล่ะแต่ในเมื่อศาลจะเรียกตัวเล็กตัวน้อยอะไรต่ออะไร
ครับ อืม
ก็เรียกไอ้ตัวตัวใหญ่ซะเลยสิว่าคุณสมศักดิ์ว่ายังไง
คือสมศักดิ์คุณสมศักดิ์เนี่ย
เอาคุณเห็นด้วยกับผมไหมถ้าพระคุณคุณเป็นองค์คณะกับผมเนี่ยเรากำลังจะเถียงกันว่าจะเอาใครบ้างนะสมมุตินะ
ครับ ครับ ท่านอาจจะเอาเข้ามาก็ได้นะอาจารย์คือเราไม่ทราบรายชื่อว่า
ใช่ไหม
ยี่สิบ ปากที่ศาลท่าน
แต่ถ้าผมคิดว่าไม่ใช่แต่ผมคิดว่าน่าสนใจนะที่ที่อยากจะต้องได้รับจากปากของสมศักดิ์
เรียก ครับ ครับ
และจะเห็นอะไรเยอะแยะเลย
ครับ
และจะให้ชัดเจนต้องเอาปากวิษณุด้วย
ใช่ จริงๆผมว่าเห็นด้วยอาจารย์เลยว่า คุณวิษณุเครืองามควรจะเป็นหนึ่งในคนที่ศาลเรียกมาแล้วก็ถามด้วย ว่าวันที่เข้าไปเยี่ยมคุณทักษิณวันนั้นเนี่ย วันแรกที่คุณทักษิณมาเหยียบประเทศไทยเนี่ย คุณทักษิณมีสภาพเป็นอย่างไร คุณเป็นคนเขียนคำขอพระราชทานอภัยโทษให้คุณทักษิณหรือเปล่า
วันนี้วันที่สิบสามมิถุนาจนถึงวันที่สี่กรกฎาคมนี่ยี่สิบวัน
รวมๆยี่สิบวันนะครับอาจารย์
ถ้าเอาสองคนนี้มาเนี่ยจะดีไหมนี่นี่สมมุติเราเป็นองค์คณะนะ
มันก็มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น ผมเห็นด้วยนะอาจารย์นะจะเอามา
เออเราก็เสนอศาลกลางอากาศตรงนี้เลยกันแล้วกันนะว่าน่าจะเอาสองคนนี้มาด้วยจะได้ชัดเจนใช่ไหมครับไหนๆจะเสียเวลาแล้ว
ครับ <laughs> น่าจะเรียกด้วยนะ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ้าวและสุดท้ายทักษิณที่หลีกเลี่ยงไม่ติดคุกอันนั้นคือคือข้อสันนิษฐาน
อืม ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ติดคุกเพราะทักษิณก็เคยพูดว่าผมจะไม่มีวันติดคุกแม้แต่วันเดียวจำได้ไหม
ใช่ ตอนอยู่ต่างประเทศ
เออและรูปการทั้งหมดเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าศาลมีทางที่จะไม่ไม่วินิจฉัยว่าทักษิณหลีกเลี่ยงเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
คืออันนี้เราก็ ไม่อยากจะก้าวล่วงนะแต่ว่า
ก็เคารพศาลนะนะแต่ว่าเออ
ในมุมหนึ่งของผมถ้าท่านอาจจะมองว่าการที่ไปอยู่ในชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนี่มองในแง่ดีที่สุดสำหรับคุณทักษิณเลยนะอาจารย์นั่นคือการสูญเสียอิสรภาพแล้วเพราะคุณทักษิณไม่ได้ไปที่ไหนเลยอยู่แต่ในชั้น สิบสี่ อยู่แต่ในห้องในชั้น สิบสี่
เฮ้ยคุณพูดเหมือนรัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันเลย
คือนี่ผมมองในมุมที่ดีที่สุดไงพยายามสวมหมวกของคนที่มองให้ดีที่สุดว่าถ้าจะออกมาในแง่ที่ดีที่สุดในมุมของศาลเนี่ย
เออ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 แล้วไงแล้วไง
จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าศาลท่านก็ต้องดูว่ากระบวนการออกไปเนี่ยราชทัณฑ์ได้มีการปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆแล้วหรือเปล่าในการเอาคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ออกจากเรือนจำไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ได้ขออนุญาตเลยนี่หว่าแล้วมันมันจะถูกหรือเปล่า
ถ้าหากว่าศาล ออกมาว่าทุกอย่างถูกต้อง
ครับ
ต่อไปกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็สามารถที่จะ หักกลบลบหนี้คำพิพากษาของศาลเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของศาลได้อย่างแยบยลที่สุด
ก็ กรมราชทัณฑ์เนี่ยมีหน้าที่ในการบังคับให้เป็นไปตามหมายของศาลคราวนี้เนี่ยการบังคับของกรมราชทัณฑ์ก็จะกลายเป็นการบังคับตามอำเภอใจหรือตามดุลและดุลยพินิจของกรมราชทัณฑ์ละ ศาลท่านก็จะมีหน้าที่เพียงแค่สแตมป์ ว่าเอาคนนี้ไปติดคุกส่วนจะไปติดคุกหรือเปล่าเนี่ยมันกลายเป็นอยู่ที่ราชทัณฑ์ละ
คุณกำลังเริ่มมองเห็นว่าทำไมปวิอาญา จึงกำหนดไว้ว่า เมื่อศาลสั่งให้ราชทัณฑ์เป็นคนไปดำเนินการ
ครับ
แต่ไม่ได้ดำเนินการภายใต้ขอบเขตที่อยู่ในคุกอย่างที่พูดกัน
ครับ
ต้องมาขอมีเหตุอะไรจึงจะย้าย
ใช่ครับ
ไม่งั้นศาลก็จะโดน คำสั่งศาลก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
มันก็แค่เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีตาประทับเท่านั้นเองและที่สำคัญหมายของศาลทุกฉบับอาจารย์ จะจั่วขึ้นต้นหัวว่าในพระปรมาภิไธย
พี่ไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ปฏิบัติตาม พระเจ้าอยู่หัว เพราะศาลไม่ได้ตัดสินในนามของศาลเองศาลตัดสินในพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และถ้าพูดกันในหลักการการขอพระราชทานอภัยโทษแต่ให้ลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งปี
ครับ ครับ
มีประโยชน์สองประการ
ครับ
ประการที่หนึ่ง เอาคนที่อ้างว่าสำนึกผิดแล้วจะกลับตัวเป็นคนดี
ครับ
ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ต้องเอาไปเก็บตัวไว้ก่อนจะได้ไม่ทำร้ายสังคมอย่างน้อยหนึ่งปีแล้วพิสูจน์กันในคุก
อ่า
จริงเปล่า
เป็นการลดโทษลงมาแต่ยังมีโทษอยู่
ใช่การที่มีโทษเนี่ยเป็นการกักขังคนที่คิดว่าจะมีอันตรายต่อสังคม
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปอยู่ในคุกก่อน
ครับ
แต่การที่บอกไม่ต้องติดคุก โอ้อันนี้ อันนี้ขัดพระบรมราชโองการด้วยซ้ำยิ่งกว่านั้นอีกอันที่สอง
ครับ
ในหลักการของการจำคุกก็เพื่อที่จะให้การศึกษาให้กับเนื้อกับตัวกับวิญญาณกับสติปัญญากับความคิดกับพฤติกรรมให้สำนึก
ให้สำนึกอ่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ต้องเข้าคุก แล้วหนีไปนอนชั้น วี วี ไอ พี ชั้นชั้นสิบสี่
Royal Suite
แล้วคุณดูภาพมันออกมาชัดเจน แล้วมันจะสำนึกไหมกับยิงพยองว่า กูพูดแล้วว่ากูจะไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว
ได้กลับเมืองไทยแบบเท่
เออได้กลับเมืองไทยอย่างเท่ๆและเห็นไหมที่เขาบอกว่าดีลกูก็ว่าเห็นไหมมีจริง
ๆครับ อืม
แล้วเห็นไหมขอพระราชทานอภัยโทษออกมาปีหนึ่งไม่เป็นไรเราก็มีระบบของเราได้